สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอที่ 4 แล้วนะครับ แต่ยังอยู่ในฟังก์ชันที่ 3 อยู่นะครับ ก็คือการ write นะครับ หรือการ flash ROM ด้วย มิราเคิล นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ เริ่มจากเราเปิดโปรแกรม มิราเคิล ขึ้นมานะครับ ติ๊กไปที่ Write นะครับ MTK Android นะครับ เลือก Boot 8 ตัวใหม่ๆจะมี Boot 11 มาด้วยนะครับ เวอร์ชันใหม่ของ มิราเคิล นะครับ จะมี Boot 11 มานะครับ ไฟล์ที่เราดูดไว้นะครับ หรือโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ .bin ที่เราดูดไว้จากวิดีโอที่แล้วนะครับคราวนี้มีมาดูตัว scatter นะครับ จากที่เราดูดไว้อีกเช่นเคยนะครับ หรือจะใครจะโหลดมาก็ได้นะครับ หรือจะเป็น ROM 0ก็ได้นะครับ ขอให้เป็นไฟล์ที่มีไฟล์ scatter อยู่ข้างในนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น .bin นะครับ วิดีโอที่แล้วก็บอกไปแล้วว่าการแฟลชจะมีความเสี่ยงหน่อยนะครับ นี่เราก็มาเลือกไฟล์ตัวนี้นะครับ เลือกไฟล์ scatter นะครับ หลังจากเลือก scatter แล้วก็กด start รอได้เลยนะครับ เข้า boot key นะครับ เข้าโหมดแฟลชนั่นเอง กด boot key เสียบสายนะครับ แท็บเล็ตตัวนี้มีปัญหานะครับ ผมเลยใช้การจิ้มรูรีเซ็ตช่วยด้วยนะครับ <coughs> โปรแกรมจะวิ่งก่อน1ครั้งนะครับ แล้วก็จะเด้งหน้าต่างให้เราเลือกว่าจะแฟลชอะไรไม่แฟลชอะไรนะครับ เราสามารถติ๊กออกได้ ติ๊กเพิ่มได้นะครับ จะแฟลชตัวไหนนะครับ ซึ่งแต่ละส่วนหรือแต่ละ partition เนี่ย ก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับตัวแท็บเล็ตมีปัญหาตรงไหนนะครับ เราเลือกแฟลชตรงที่มีปัญหาได้เลยนะครับ ก็ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือ คันตรงไหนเราสามารถเกาตรงนั้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกาทั่วมั่วไปหมดอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ต้องเกาทั่วหลังนะครับ คันตรงไหนเกาตรงนั้นได้เลยนะครับ ใครจะแฟลชทั้งหมดก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่าอะไร แต่ที่สำคัญก็คือ Preloader นะครับ จะเป็นตัวเชื่อมต่อตอนเข้าโหมดแฟลชนะครับ ถ้าแฟลชผิด Preloader ผิดนะครับ ท่านอาจจะเข้าโหมดแฟลชต่อไปอีกไม่ได้เลยนะครับ แล้วเครื่องก็ดับไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะติ๊กออกให้ดูนะครับ เราสามารถเลือกแฟลชได้นะครับ ผมก็จะแฟลชเฉพาะAndroid นะครับ หรือ System นั่นเอง พอกดเลือกปุ๊บแล้วกดโอเคปุ๊บโปรแกรมก็จะวิ่งนะครับ ใน partition ของ Android หรือ System นี้ก็คือเป็น partition ระบบนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับคอมก็คือ Drive C นั่นเอง เป็น Windows ของคอมนั่นเอง นะครับ เป็นไฟล์ที่มีความสำคัญนะครับ ค้างมานะครับ ค้างมาวิบแล้วไม่หายนะครับ ก็คือเราก็ลอง flash System ดูนะครับ การใช้เวลาแฟลช ก็จะแฟลชเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างที่จะเร็วหน่อย นะครับ ติดปกตินะครับ ก็ จบนะครับ การ flash ROM แบบ scatter นะครับ การ flash ROM แบบ scatter ข้อดีก็คือ เราสามารถ แฟลช เป็น ส่วนๆหรือแฟลชเป็นชิ้นๆนะครับ หรือแฟลชเป็น partition นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละส่วนแต่ละชิ้นหรือแต่ละ partition เนี่ย ก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ ตรงไหนเสีย นะครับ เราสามารถแฟลช ใส่เฉพาะตรงนั้นได้เลยนะครับ เพื่อประหยัดเวลาแล้วก็ ลดความเสี่ยงนะครับ ในการที่จะเกิดปัญหาเช่นดับนะครับ เช่นถ้าคุณแฟลช preloader ผิดนะครับ เครื่องจะดับไปเลย และอาจจะไม่สามารถ กลับเข้าโหมดแฟลชได้อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ จบวิดีโอการ ฟังก์ชัน การ write นะครับ ด้วย มิราเคิล นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ